เพราะหลักยุทธศาสตร์ทางการเมืองการปกครองเนี่ยหมอดูทํานายไปทางไหนเนี่ยมีทางเกิดมันมีเทรนดอนึองมันสําคัญอันนึงนะหมอดูทํานายไปซ้ายมันจะไปขวาทํานายหน้ามันจะไปหลังคนเชื่อว่ามันจะเดินไปข้างหน้ามันจะเดินไปข้างหลังคนบอกว่ามันจะไปข้างหลังแน่นอนรับรองงานนี้จะบินไปแทนเพราะคิก สวัสดีครับมาพบก,กับผมเสทสศักดิ์มกิจวัฒนาครับวันนี้ก็สวัสดีหุ้นส่วนฮะที่รับชมทุกแพลตฟอร์มของสำนักข่าววิหกนิวส์นะครับวันนี้ก็มีประเด็นที่หมอดูเอามาทำนง n g ทำนายการสนันวันไหวทั้งหมอปลายทั้งหมอดูโหนพินโยนะมาทำนายทางการเมืองทำนายว่าบางคนก็ทำนายว่าจะมีพอพานนะนะนะจะมาเป็นนายกรัมรีแน่นอนไม่ใช่พิธท้าแหละแต่จะเป็นพอพานใหม่ นะฮะบางคนก็ไปตีความเป็นพีระพันบางคนก็บอกว่าแหมพินทองทานแล้วแบบแพทองทานแล้ว่ะจะมาเป็นนายกร,รัมรีนะฮะไปดูเชิงปรากฏการณ์กันก่อนนะแล้วก็สู่กระบวนการวิเคราะห์แล้วก็สู่กระบวนการสังเคราะห์กันมันรุไปพร้อมๆกัน19นี้19กรกฎาคม2566นนี้คุณพิธาจะรอดหรือจะร่วงโอ้ยตื่นเต้นไม่ไหวเธอ เอาละค่ะมาดูกันค่ะรอดแน่นอนรอดแน่นอนยังไงก็รอดเขาจะพาความเจริญมาให้เราค่ะดอมสม้มยังไงเขาต้องพาความเจริญมาให้เราค่ะแน่นอนค่ะทีมงานเขาเก่งมากบอกเลยเขาวางแผนค่ะเขามีการวางแผนมีการคิดมาแล้วนะคะว่าเขาจะต้องต่อกรกับเรื่องนี้อย่างไรบอกเลยว่าเขาเตรียมทํางานค่ะเห็นไหมคะเขามีแมป ทุกคนเรามีความหวังค่ะยังไงก็รอดคืออันนี้อันนี้ต้องยังยืนยันต้องบอกต้องบอกว่าคือเปิดดวงแล้วปัญหาท่านเยอะจริงๆแล้วก็ได้ยากยังไงก็ถ้าขึ้นก็จะต้องถูกสอยอืแต่เราก็ไม่อยากให้มันเกิดเหตุการณ์แบบนั้นเพราะฉะนั้นสิ่งที่พายพูดเนี่ยคือเตือนเพื่อให้เขาทําทุกอย่างเพื่อให้กระบวนการยุติธรรมมันเกิดขึ้นอันนี้คือได้ไปตั้งตัวแต่ว่าสิ่งที่เราดูก็คือมันหยุดดีๆมันมีตะยู่ขึ้นมาแหละ เหตุผลข้อเดียวคือคุณทําร้ายตัวคุณเองคุณพักพวกของคุณไม่ยอมที่จะถอยเรื่องพระมหากษัตริย์สถาบันพระมหากษัตริย์ทําอะไรพวกคุณคะสถาบันพระมหากษัตริย์ เอาเปรียบอะไรพวกคุณคะสถาบันพระมหากษัตริย์ไปสร้างความเจ็บแค้นอะไรให้พวกคุณคะหรือสถาบันพระมหากษัตริย์มีผลประโยชน์อะไรกับพวกคุณหรือคะคุณถึงตั้งใจลดทอนพระราชอำนาจของพระองค์ท่านไม่ให้ความสําคัญไม่ปกป้องพระองค์ท่านดึงท่านออกจากเป็นที่เคารพบ,บูชาของคนไทยให้เป็นสามัญชนคนธรรมดาและสุดท้ายประเทศไทยก็จะไม่มีสถาบันพระมหากษัตริย์เขาไม่ได้เป็นนายกเพราะเขา ไม่ยอมที่จะหยุดเพราะฉะนั้นสิ่งที่เขาทำนะคะแผ่นดินนี้ศักดิ์สิทธิ์จริงค่ะคุณไม่อาจเทียบพบระบารมีบอกสี่ปีโดได้องโง่มึงชนะแล้วมึงจะได้เป็นรัฐบาลมึงเสือกโดนคนอื่นพาไปกินงโง่ก็เพราะมีติ่งสมโง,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 ง่โงอย่างมึงไงคนเป็นนายกอามันต้องทำทุกอย่างบริหารประเทศดูแลประชาชนเจดสิบล้านคน แค่นีน้ที่มึงจะฟอร์มรัฐบาลมึงยังไม่มีปัญญาเลยแล้วจะมาดูแลประเทศชาติได้ยังไงพอเป็นนายกอมันไม่ใช่ว่าเป็นแค่านายกแล้วก็ไปขึ้นเวทีพูดกับประชาชนประสายมันไม่ใช่นี่เศรษฐายันหนุนพิธา,ป,าปิดทางพวิวิปนายกนี่เศรษฐาพูดอย่างงี้อ่วเศรษฐามึงเป็นเจ้าของพรรคเหรอมึงไม่ใช่เจ้าของพรรค เจ้าของพักตัวจริงก็คือรรท,ทักษิณคนที่จ่ายเงินคือคุณหญิงพจะมามึงไม่ได้จ่ายเงินมึงมา,ขาเขาแค่เอามึงมาเป็นหุ่นเชิดในช่วงเลือกตั้งเท่านั้นเองเขาไม่เอามึงหรอกเลือดในอ,อกมันเข้มข้นเข้าใจหรือเปล่าเขาเอาลูกสาวเขาถ้าลูกสาวเขาไม่เอาเขาให้ประวิทธ์เพราะประวิทธ์มีบารามีมึงไม่มีบารามีประวิทยิ์อะช่วยให้ให้ใหรรร้ทักษิณกลับบ้านอย่างปลอดภัยแล้วไม่ต้องติดคุกเลย ให้มาถึงไปรายงานตัวเรียนจําแล้วก็แล้วก็ทำหนังสือแล้วก็พักอยู่ที่บ้านมึงมีบารมีหรือเปล่าล่ะมึงไม่มีมึงไม่ใช่เจ้าของพักเจ้าของพักตัวจริงเนี่ยก็คือทักษิณคนที่จ่ายเงินตัวจริงคือยุนหญิงพจมานกระบวนการวิเคราะห์โ oh, หในโซเชียลมีเดียเนี่ยมาเต็มไปหมดเลยโอ้โ oh. หพีรพันธ์ก็จะได้เป็นนายก,กัฐมรีนะครับแพทองทานก็จะเป็นนายกัฐมรีอ่านะพอพันคือ พิทาก็เจ๊งไปเรียบร้อยแล้วนะฮะบางคนก็ทำนายว่าเศรษฐาจะได้เป็นนายกบัตรีทำนายก็สนั่นวั่นไหวอะไปคนละทิศคนละทางคนละทางไปโน่นนี่นั่นนะคนที่ทำนายบอกว่าพอพานเนี่ยโอ้ยท่านยมพบานนะฮะทำนายทายทักบอกเธอโอ้ยมันอันน,นั่นอันนี้อันนี้ในส่วนหมอดูหมอดูก็ทำนาย นะลาหูเคลื่อนตัวเคลื่อนซ้ายไปขวาเคลื่อนหน้าไปหลังนะคนที่รับสื่อมาก็เอาเผยแพร่ในโซเชียลมีเดียเต็มไม่หมดทางพีทาทั้งพีรพันธ์นะฮะทางแพรทองทานพอพานไม่หมดนะหมอดูทำนายงั้นเนี่ยนะประเด็นที่น่าสนใจเอแล้วใครเป็นนายกบกัตรีคนต่อไปหมอดูทำนายแบบนี้มาหลายยกเลย ทํานายผิดมากันตลอดเพราะการเมืองไทยไม่ได้อยู่กับหมอดูประเทศไม่ได้อยู่กับหมอดูประเทศไม่ได้ยุดหมอดูเป็นหลักและหมอดูก็ไม่รู้ว่าประเทศเดินไปทางไหนหมอดูได้แต่เดาเอาแต่เซติในอดีตมานะครับบางคนนี่ใช้หลักจนินตนาการล้วนๆเลยทํานายถ่ายทักนูน้ช่วชชจริงๆหลักโหราศา,ศาสตร์ของไทยมีหลักอยู่ จำได้ไหมฮะตลอดระยะเวลาที่ผ่านมาหลายปีเก้าปีหมอดูทุกคนทำนายเหมือนกันเหมือนกันตรงกันทุกคนจะมีรัฐประหารซ้อนตั้งแต่วันวันนั้นจนถึงวันนี้ก็ <c oughs> <c oughs> ไม่มีรัฐประหารซ้อนนะจะมีรัฐประหารจะมีการเปลี่ยนแปลงจะมีการรัฐประหารพลเอกประยุทธ พลเอกประยุทธ์จะรัฐประหารตัวเองสารพัดจนถึงวันนี้จะสิบปีแล้วยังไม่มีเลยทําไมทราบไหมฮะเพราะหลักยุทธศาสตร์ทางการเมือง,งาการปกครองเนี่ยหมอดูทํานายไปทางไหนเนี่ยไม่ทางเกิดมันมีเทคนิคมันสําคัญอันหนึง่งนะหมอดูทํานายไปซ้ายมันจะไปขวาทํานายหน้ามันจะไปหลังคนเชื่อว่ามันจะเดินไปข้างหน้ามันจะเดินไปข้างหลัง คนบอกว่ามันจะไปข้างหลังแน่นอนรับรองงานนี้จะบินไปแทนเพราะคราวนี้พยักติดปีกแน่นอนขอบคุณที่บอกต่อขอบคุณที่แชร์ต่อขอบคุณที่เล่าต่อขอบคุณที่ร่วมสนับสนุนสถานีขอบคุณที่ร่วมกันทำความดีเพื่อความดีผมเทอศักดิ์เจียมขิดพัฒนาสวัสดีครับอย่าลืมกด subscribe และกดกระดิ่งด้วยนะคะ แม้คำน้อยม่ได้เคยมีปริปากเรื่องลำบากครั้งอยู่ในใจทั้งสิน้นทรงปิดทองหลังพระเป็นอาจ,จินมิเคยสิน้นเรี่ยวแรงแห่งสภา กี่ร้อยเรื่องที่ได้เห็นว่าทรงให้อีกมากมายที่มิได้ทรงออกหน้ามี่ละวรึความสุขสบายของ ไทใ,ใครจะรู้ข้างในพระไทยท่านใครจะอ่านได้ลึกถึงเพียงใด ทรงงานได้บรรคงเวลาใดไม่มีความทุกข์ใด ไทยมันข้าพวงไทยพร้อมกันจะรวมสู่สด็จส่งสิ่งใดจึะคอยเฝ้าดูและที่อยู่เบื้องหลัง Kick.